สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมช่องรถไถมือสองศรีสะเกษ ร้าน พีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านใดครับมารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เป็น อ่าพามาเบิง ยันม่าแล้วก็อิซากิครับพี่น้อง ยันม่าอิซากิหลังจากที่ พาชมคูโบต้าไปเมื่อวาน นะครับผม มาดูคันแรกนะครับ คันนี้ยันม่า สามเก้าแรง ปีหกสี่ครับพี่น้อง ปีหกสี่ ด้านหน้าผ่านหลังสวยๆนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับผม สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันต่อมาคันนี้ยันม่าสามสิบเก้าแรงปีหกสี่เหมือนกันนะครับพี่น้อง อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังเช่นกันครับ ราคาก็ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับผม สองแสนสี่หมื่นห้าพัน มาดูคันถัดมาครับผม คันนี้เป็นยันม่าสามเก้าแรง คันนี้ปีหกหนึ่งนะครับคันนี้ก็สวยๆนะครับผม คันนี้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ครับผม คันนี้ก็สวยๆเลย เครื่องเกียร์ดี คันต่อมาคันนี้ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่นะครับพี่น้อง ห้าสิบเอ็ดแรง ปีหกสองนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้รีวิวไปแล้วนะครับผม รถทุกคันรีวิวสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ส่วนคันนี้ เป็น วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง นะครับ คันนี้ปีหกสี่นะครับ คันนี้ สามแสนห้าพัน นะครับอุปกรณ์ด้านหน้ากับผ่านหลังนะครับ ด้านหน้าผ่านหลัง อ่ะแล้วก็อิซากินะครับผม อิซากิ เอ็น ที ห้า ห้าสี่ ห้าสิบสี่แรง คันนี้ปีหกสี่นะครับ ปีหกสี่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็คันนี้เข้ามาใหม่นะครับคันนี้ราคาเบาๆ คูโบต้าสี่สิบแรงนะครับปีหกสอง อ่ะเปิดราคา สองแสนเก้าหมื่น เก็บสวยเก็บสภาพให้นะครับผม ด้านหน้าผ่านหลัง ก็จะมีเข้ามาเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง อ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับพี่น้อง ห้าเจ็ดศูนย์สอง นี่มีสามคันนะครับ เดี๋ยวไล่เก็บงานส่วนคูโบต้าสี่ศูนย์สี่เจ็ด ก็โทรมาคุยกันได้นะครับโทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับพี่น้อง อ่ะก็จะมีหลายคันหลายรุ่นอยู่นะครับผม ครับฝั่งนู้นด้วยแพน ให้ดูหน่อย วันนี้ก็จะพา พาชมยันม่านะครับส่วน รถที่กำลังเก็บงานอยู่หลังร้านก็มีหลายคันหลายรุ่นอยู่นะครับพี่น้องครับผม อ่ะฝากไว้หน่อยครับพี่น้องสนใจก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ห้างหุ้นส่วนจำกัด พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ